สวัสดีค่ะคุณนันนะคะ ช่อง Healer by Nattanan Punsuk เก้าหนึ่งห้าเก้า วันนี้เรามาทำคลิปเป็น Pick a Card กันนะคะในหัวข้อที่ว่าความโชคดีใด ที่ไม่คาดคิดนะสิ่งที่โชคดีสิ่งที่คุณไม่คาดคิดที่กำลังเข้ามาสู่ชีวิตของคุณคือเรื่องใดนะความโชคดีที่คุณไม่คาดคิด ที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณคือเรื่องใดนะคะ เราขออนุญาต สับไพ่ให้คุณกันเลยนะคะสองกองนะก็จะทำเป็นสองกองเรามาเลือกไพ่ให้คุณเลยนะเดี๋ยวเรามาเลือกไพ่พร้อมๆกันนะคะ ความโชคดีใดที่คุณไม่คาดคิดที่กำลังเข้ามาสู่ชีวิตของคุณต่อจากนี้นะคะ ว้าว The Empress ห้าเหรียญ The Empress ห้าเหรียญ ไพ่สองใบอาจจะเกี่ยวข้องกับคุณนะทั้งใบหนึ่งใบสองก็ได้แล้วแต่คุณชอบความสะดุดตาของไพ่นะคะ ไพ่มันถูก เลือกมาแล้วเพื่อคุณนะทุกสิ่งทุกอย่างถูกกำหนดมาแล้วนะคะไพ่ The Empress ไพ่ห้าเหรียญ อาจจะมี บางสิ่งบางอย่างในความหมายของไพ่สื่อถึงคุณได้นะคะสิ่งที่คุณไม่คาดคิดโชคดีที่คุณไม่คาดคิดที่กำลังเข้ามาสู่ชีวิตของคุณ เดี๋ยวเราไปดูอีกครั้งใบที่หนึ่งนะคะไพ่ The Empress ใบที่สองคือห้าเหรียญคุณชอบใบไหนเลือกใบนั้น คุณชอบใบไหนเลือกใบนั้นนะใช้สมาธิของคุณเลือกนะคะ ซ้ายมือนะคะใบที่หนึ่งขวามือใบที่สองเรามาดูกันเลยนะคะชาวที่เลือกใบที่หนึ่งนะคะไพ่ The Empress นะ ไพ่ที่คุณเลือกหมายถึงความอุดมสมบูรณ์นะความสมบูรณ์พูนพร้อม ในการที่ เป็นผู้ที่พร้อมเป็นผู้ให้ผู้ support นะเรามาดูกันนะคะว่า ความโชคดีใดที่คุณไม่คาดคิดที่กำลังเข้ามาสู่ชีวิตของคุณต่อจากนี้นะคะชาวกองที่หนึ่ง เราเปิดไพ่ ขอให้ได้รับคำตอบเป็นสิ่งที่ให้คุณนำปรับไปใช้เป็นความบันเทิงเป็นสิ่งที่ดีต่อใจ ถ้าตรง ก็เก็บเอาไปปรับนำใช้ไปชีวิตประจำวันของคุณได้ถ้าไม่ตรงไม่ดีต่อใจก็ทิ้งไปนะคะเป็นพลังงานรวมนะคะ โชคดีใดที่กำลังจะเข้ามาสู่ชีวิตของคุณต่อจากนี้นะคะชาว ชาวกองที่หนึ่งนะคะ เจ็ดไม้เท้านะเจ็ดไม้เท้า King of Wands ราชาดาบว้าว ฟีนถ้วยว้าว The Emperor ว้าวพลังของคุณสิ่งที่จะเกิดขึ้น หนึ่งดาบ อืมหนึ่งดาบ หนึ่งดาบ หกดาบ The Wheel of Fortune ว้าว The Devil The Devil Queen of Pentacles โอ้คุณมี Queen มี King ออกมาหลายใบเลยนะคะ ชาว กองที่หนึ่ง สี่เหรียญ สี่เหรียญ ไพ่ใต้สำรับ แปดดาบ Judgment เราขอเปิดเพิ่มอีกสองใบนะแปดดาบกับ Judgment นะ สิบดาบ Judgment <laughs> สุดๆนะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นในชีวิตที่คุณไม่คาดคิดต่อจากนี้นะ ชาวกองที่หนึ่ง เหมือนตัวคุณได้เวลาเป็นทุกสิ่งทุกอย่างตัวเองนะ พลังของคุณต่อจากนี้ จากความไม่พร้อมทำให้คุณแกร่ง จากความ สับสน จากความไม่มั่นคงทางความคิดทางจิตวิญญาณสิ่งใดก็แล้วแต่นะ ต่อจากนี้ไป สิ่งใดที่กำลังเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ คุณเป็นคนที่กล้าคิดกล้าพูดกล้าทำนะ คุณจะมีความรักความเมตตาเป็นที่ตั้ง คุณจะเป็นคนที่มีครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษา คุณจะมีวาจาสิทธิ์นะ วาจาสิทธิ์คือหนึ่งดาบ วาจา ไปในทางสร้างสรรค์ ไปในทางที่ เป็นความสำเร็จ พูดเพื่อความสำเร็จ พูดเพื่อสันติสุข พูดเพื่อ การเป็นถึงเวลาที่คุณต้องเป็นผู้นำ เป็นผู้นำนะ ขับเคลื่อนนะว่าชีวิตของคุณต้องขับเคลื่อนไปข้างหน้า ทุกสิ่งทุกอย่างมัน เป็นเป็นโชคชะตาฟ้าลิขิตของคุณเอง The Wheel of Fortune ใบนี้แล้วมันเป็นไพ่ The Devil การที่คุณจะ เป็นคนที่ เหมือนกับ ได้เวลาแสดงศักยภาพของคุณมาเต็มที่นะ The Devil ตรงกับไพ่ราชินีถ้วย การที่คุณเป็นผู้ที่ถึงพร้อม การรักมีความเมตตา พลังนะ คุณเกิดจาก เป็นพลังในตัวตนของคุณนะ เป็นพลังบวก มาเป็น Queen of Pentacles ตรงกับไพ่ The Emperor ไพ่ The Emperor นี่มาการเป็นผู้นำนะ ลัคนาราศี เมษนะคะ ธาตุไฟ The Devil เป็น พิจิก The Wheel of Fortune อืม ทุกสิ่งนะมัน มันเป็นพลังเมื่อคุณสร้างสรรค์ ทุกสิ่ง คุณมีเป้าหมายชีวิตนะการเงิน ความรักความสุขที่จะเข้ามาต่อจากนี้นะ ความรักความสุขทุกสิ่งทุกอย่างนะเมื่อคุณเป็นผู้ให้คุณมีจิต ที่คุณเมตตาตัวเองได้คุณเมตตาผู้อื่นด้วยนี่คือพลังการเห็นคุณค่านะคุณรู้ศักยภาพคนเราคุณรู้สึก คุณรู้ถึงศักยภาพของผู้คนที่อยู่รอบตัวพลังงานที่อยู่รอบตัวคุณได้ดีคุณใช้พลังงานกฎแรงดึงดูดได้ คุณใช้ ความรู้สึก จิตวิญญาณความคิดมันตรึกตรองมาเป็นเป็นขั้นตอนเป็นกระบวนการหมดเลยนะสิ่งที่โค้ชเห็น คุณ จบตัดจบความเจ็บปวดความทุกข์ความยากได้โดยทั้งปวงถึงเวลา ที่คุณจะวางเข้าใจความทุกข์ คุณจะมองความทุกข์อย่างเป็นธรรมดามากขึ้นนะไพ่สิบดาบ สิบดาบคือการเจ็บปวดคุณจะ มอง ว่าไม่มีใครบนโลกนี้ที่จะหลีกเลี่ยงซึ่งความทุกข์ความยากทางจิตใจได้แค่รู้ให้ไวแล้วก็วางได้แค่นั้นเองนะทุกข์ต้องเข้ามาทดสอบคนเราอยู่เสมอเนืองๆคุณก็เป็นเช่นนั้นเองคุณรู้ว่า คุณเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาลคุณเป็นพลังงานบริสุทธิ์คุณรู้ตัวเองนะถึงเวลาที่คุณจะได้ รับพลังงานแห่ง นางฟ้าพลังงานบริสุทธิ์จากโชคชะตาฟ้าลิขิตจะลิขิตชีวิตคุณนะต่อจากนี้สิ่งที่คุณได้ มันคือสิ่งที่คู่ควรนะสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณทั้ง การเงินความรัก การงานที่คุณประสบความสำเร็จในการเจรจาทุกเรื่องนะการคุณเจรจาสิ่งใดคุณจะดึงดูด ความรักความสุขคุณจะเป็นความรักความสุขคุณก็จะส่งต่อแล้วคุณก็จะมีคนมาให้ความรักความสุขคุณมีคนมาชอบ ตัวตนของคุณสิ่งที่คุณเป็นคุณจะเป็นคนที่ มีคุณค่าขั้นสูงสุดนะต่อจากนี้ไพ่ราชินีเหรียญนี่คือถ้าเราไม่พูดถึงเงิน โดยตรงนะคือการที่ ศักยภาพตัวตนของคุณเป็นทรงคุณค่าแล้วถึงเวลาตอนนี้เป็นสูงสุด คุณมีคุณค่าสูงสุดจากการที่คุณ support ตัวเองได้คุณให้คุณค่าตัวเองด้วยคุณให้คุณค่าผู้อื่นคุณเคารพในผู้อื่นคุณเคารพในกฎกติกามารยาทของ โลกของสังคมการให้คุณค่าในผู้อื่นการคิดพูดทำแต่สิ่งดี นำพามาซึ่งไพ่ใบนี้ Judgment ทุกสิ่งทุกอย่าง มันสุขสว่างนะชีวิตของคุณต่อจากนี้สิ่งที่คุณจะพบสิ่งที่คุณเป็นนะคะชาวกองที่หนึ่งความสุขสงบ คุณจะพบว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนี้เข้ามาต่อจากนี้มันเป็นสิ่งเหนือความคาดคิดของคุณแท้จริงนะไม่คุณไม่คาดไม่คิดว่าคุณจะได้การที่ รับ รักเห็นคุณค่าการเงินมั่นคงการงาน ที่โดดเด่นทุกสิ่งมันเป็น เกิดขึ้นมัน มันเป็นสิ่งที่เหลือเชื่อ ที่คุณไม่คาดคิดนั่นเองนะคะชาวกองกองที่หนึ่งฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นฝันกำลังใจให้คนนัดด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะชาวกองที่สองที่เลือกไพ่ ห้าเหรียญนะคะไพ่ห้าเหรียญ เรามาดูกันนะคะว่า สิ่งที่ไม่คาดคิดที่จะเข้ามาชีวิตของคุณต่อจากนี้คือเรื่องใดนะคะสิ่งที่ไม่คาดคิด ที่จะเข้ามาชีวิตของคุณต่อจากนี้คือเรื่องใดขออนุญาตเปิดไพ่สำรับเดียวกันนะคะขอใช้พลังงานของไพ่สำรับนี้นะคะ สิ่งที่คุณไม่คาดคิดที่จะเข้ามาในชีวิตต่อจากนี้ของคุณคือเรื่องใดนะ ขออนุญาตสับไพ่นะคะ เอาหล่นออกมาหนึ่งใบนะคิงไม้เท้า คิงไม้เท้า สิ่งที่ไม่คาดคิดในชีวิตของคุณต่อจากนี้คือเรื่องใดนะคะชาวกองที่สองขอให้คุณส่งพลังงานน้อมรับ พลังงานของไพ่ในครั้งนี้ไปด้วยด้วยไปพร้อมเพรียงกันนะคะ ราชาไม้เท้าใบแรก เก้าดาบ เก้าดาบ อืมหกดาบ ชาวห้าเหรียญ The Moon ว้าว สองถ้วย ว้าวความรักความสุขสิ่งใดสิ่งที่คุณไม่ คาดคิดนะสิ่งที่ไม่คาดคิดของคุณนี่แหละโดยแท้เลยนะคะไพ่สี่เหรียญ The Fool ว้าว หกเหรียญ ว้าว The Star ตรงกับไพ่ The Moon The Moon The Star เลขสิบเจ็ดกับเลขสิบแปดนะคะไพ่ สองใบนี้ สี่ถ้วย เดี๋ยวเรามาเปิดเพิ่มให้คุณสองใบนะอีกสองใบเท่ากับ กล่องที่หนึ่งนะคะ ว้าว The Wheel of Fortune The Wheel of Fortune ออกกองที่หนึ่งก็ออกนะคะ Page of Wands เด็กดาบ The Wheel of Fortune The Star The Moon The Fool ไพ่ใหญ่ของคุณกี่ใบคะชาวกองที่สอง The Fool The Star The Moon The Wheel of Fortune สี่ใบ ไพ่ใหญ่สี่ใบนะคะ สิ่งที่ไม่คาดคิดในชีวิตของคุณต่อจากนี้นะคะ ชาวกองที่สอง ไพ่ห้าเหรียญนี่คือการ ขาดแคลนซึ่ง การ ทรัพยากร การถูกยอมรับจากผู้คนนะคะไพ่ห้าเหรียญคือการขาดแคลน แต่ต่อจากนี้ไปพลังงานไพ่ ของคุณ King of Wands คุณจะเป็น ผู้สร้างนะ ชีวิตของคุณต่อจากนี้คุณจะสร้างทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นความมั่นคงได้ด้วยตัวคุณเองนะคุณจะละจะวางความทุกข์ความยาก ความเจ็บปวดคุณจะขับเคลื่อน ไปข้างหน้าสิ่งใดที่คุณรู้สึกไม่มั่นใจไม่มั่นคงต่อจากนี้ไป คุณจะถูกเติมเต็มนะการที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่ถูกรักหรือว่าคุณหลงรักใคร มันจะถูกเติมเต็มเพราะมันเป็นไพ่สองถ้วยเดิมบูนแล้วเป็นไพ่สองถ้วยความสงสัยใครรู้มันหมดเวลาแล้วนะความรู้สึกว่าไม่ถูกรักไม่ถูกเห็นไม่ถูกชื่นชม การหลงรักอยู่ข้างใน ความในความในใจของคุณจะมีเยอะนะคะไพ่เดอะมูนใบนี้คือ คุณอยู่บรรยากาศมันจะอึมครึมมาเป็นไพ่สองถ้วย มาเป็นความรักเป็นความสุขนะเซอร์ไพรส์ของคุณจะเป็นความรักที่คุณไม่คาดคิด คุณจะพบคู่หุ้นส่วนธุรกิจคู่ที่จะมาช่วยเป็นมิตรที่มิตรแท้มิตรที่จริงใจกับคุณก็ได้นะไพ่สองถ้วยนี่คือการที่ถูกคุณเติมเต็มตัวเองคุณเติมเต็มกับ คู่คู่ครองคนรัก คุณจะพบคนที่ให้ความรักความ ความสุข คนที่คุณรอคอยไพ่เดอะมูนนี่คือการรอคอยการไม่สมหวัง คุณเหมือนกับคุณบอกว่าอาจจะคิดก่อนหน้านี้ว่าคุณอาจจะไม่มีความหวังในความรักในความสัมพันธ์นะไพ่เซอร์ไพรส์ของคุณชาวกองที่สอง มันเกิดขึ้นได้จริงต่อจากนี้เป็นสิ่งที่จะมีคุณชีวิตคุณจะมีอิสระคุณจะเป็นที่รักคุณจะมีคนเห็นคุณค่าคุณ คุณเห็นคุณค่าในผู้คนหรือว่าจะมีคนมาให้คุณค่าคุณก็เป็นไปได้หมดนะไพ่สี่เหรียญนี่คือการ เห็นคุณค่าในทุกสรรพสิ่งที่มีนะการที่คนเราจะ ปกปักรักษาไฟฟ้าหาสิ่งที่ขาดจนพลาดสิ่งที่มีแต่คุณจะรักษา ดูแลในสิ่งที่คุณมีอย่างถี่ถ้วนเป็นเป็นดีๆที่สุดนะคะไพ่สี่เหรียญใบนี้นะมาเป็น The Fool อิสระ ความรักความสุขที่จะถูกเติมเต็มเป็นผู้รับผู้ให้นี่แหละคู่รักที่จะมาเติมเต็มคุณเขาจะมีเซนส์ ถึงกันสื่อถึงกันได้เป็นพลังนะเป็นพลังที่มอบพร้อมส่งต่อความ รู้สึกที่มีต่อกันมากมายการรับการให้การสมดุลจะเกิดขึ้น ต่อจากนี้นะเพราะมันถึงเวลาที่คุณจะได้เป็นสิ่งใหม่ คุณจะมีอิสระที่ได้แท้จริงนะจิตใจ คุณจะมีอิสระทางความคิดและจิตวิญญาณทางจิตใจของคุณนะเพราะเก้าดาบ หกดาบนี่คือมาเป็น The Moon นี่มาถึงเวลาสองถ้วยนี่คือคุณ มีทุกสิ่งทุกอย่างเป็นความบริบูรณ์นะอิสระจะเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณคุณคิดพูดทำสิ่งใด มันเป็นสิ่งที่คุณจะทำได้ต่อจากนี้นะ การที่คุณจะรักใครคุณก็มีอิสระที่จะรัก เนี่ยคือไพ่ The Fool หกเหรียญนี่คือการสมดุลแล้วมาเป็นไพ่ The Star คุณจะเป็นคนที่ปรับพลังงานคุณเป็นสิ่งใหม่ตรงกับ The Moon นะ The Star ไพ่สีเดียวกัน The Moon กับ The Star สีเดียวกันและตรงกัน ไม่มีความบังเอิญนะคุณจะ เป็นคนที่มั่นคงมั่นคงจากภายในและจากคนที่หวั่นไหวไม่มั่นคงรู้สึกไม่มั่นใจ เมื่อคุณเจอคนดีความรักที่ดีที่มาเข้า support พร้อมจะเดินเคียงข้างด้วยกันพลังงานคุณจะเปลี่ยนคุณจะเป็น The Star ที่เฉิดฉายนะคุณเจิดจรัส ในโลกแห่งการสื่อสารโลกแห่งการ ความบันเทิงสิ่งใดได้ The Star นี่คือท้องฟ้าฟ้าดาวนะคุณได้เวลา อ่า เป็นคนที่เฉิดฉายเป็นคนที่ ออกออกสื่อสิ่งใดก็ได้หมดนะทำงานด้านการสื่อสารสิ่งใด คุณจะปรับพลังงานของคุณภายในจะแข็งแกร่งนะ หมดเวลาที่จะต้องมาเอ่อรอคอยสิ่งใดแล้วคุณรู้แล้วว่า ความรักที่ดีรักที่แท้ มันเป็น สิ่งที่ การที่คุณร้องขอสิ่งใด มันได้เพราะมันเป็นสิ่งที่ลิขิตมาแล้ว เป็นโชคชะตานะทุกสิ่งความรักความสุขที่คุณจะได้รับต่อจากนี้การเป็นคุณที่ มีอิสระในการใช้ชีวิตนะคุณจะหลุดพ้นในความทุกข์ยากเป็นบ่วงนะเป็นบ่วงอย่างความห้าเหรียญคือคุณอึดอัดนะชาวกองที่สองคุณรู้สึกคุณอึดอัดคุณรู้สึกคุณขาดแคลนคุณรู้สึกว่า คุณ ยังมีสิ่งที่คุณ รอคอยมาเติมเต็มนะความรู้สึกคุณต้องการสิ่งที่มาเติมเต็มให้คุณนะคุณอาจจะไม่ได้ว่าคุณยากจนนะแต่คุณอาจจะจิตใจดังด้านจิตใจนะไม่ได้ว่าคุณจน ไม่มีทรัพย์ไม่มีเงินนะแต่คุณมัน ลึกๆแล้วจิตใจของคุณมัน มันแห้งมันเหี่ยวโหยหาใครบางคนสิ่งใดก็ได้นี่คือไพ่ห้าเหรียญที่คุณเลือกความหมายไม่ใช่ว่าจะต้องสื่อไปว่าทางด้านการเงินนะการขาดแคลนความรู้สึก การถูก การที่คุณรอคอยใครสักคนนี้มาเติมเต็มคุณนะ อาจจะเป็นไปได้ว่าเพราะมันมีไพ่สองถ้วยไพ่ The Moon ความสงสัยความไม่คาดคิดว่าคุณจะได้ แต่คุณจะได้เมื่อเพราะทุกสิ่งมันถูกกำหนดมาแล้วเพื่อคุณโชคชะตาฟ้าลิขิตลิขิตฟ้าหรือ ถูกกำหนด คุณก็เป็นผู้ที่ รับทราบรับรู้ คุณจะเคลียร์พลังงานคุณเป็นสิ่งใหม่ คุณจะเป็นความสดใส คุณเป็นความร่าเริงต่อจากนี้นะคะ ทุกสิ่งนะ เป็นไพ่ สีม่วงหมดเลยนะสามใบนี้ The Moon The Star แล้วก็ไพ่ The Wheel Fortune นะ ทุกสิ่งมันถูกขั้นสูงสุดนะนะ พลังงานคุณ ถูกก่อกำเนิดมา คุณใช้กฎแรงดึงดูดของคุณได้ดีนะ คุณนิ่งสงบ คุณรอคอย คุณรู้ว่าเมื่อถึงเวลาคุณก็จะได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ตามที่ คุณใฝ่ฝันใฝ่ฝันไพ่ The Moon พลังของคุณมันส่งต่อไปถึงจักรวาลนะ คุณมันเป็นสิ่งที่คุณคู่ควรนะ ไม่ไม่ใช่ว่าเราร้องขอสิ่งใดจะได้ทุกอย่างนะ เพราะมันถูกกำหนดมาแล้วเพื่อคุณนั่นเอง พลังสิ่งที่คุณไม่คาดคิดเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณนะ ต่อจากนี้นะคะ ชาวกองที่สองฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นขวัญกำลังใจโค้ชนัทด้วยนะคะ ขอให้คุณ เป็นความสุขของคุณทุกเวลาทุกนาทีนะ สุขอยู่ที่ใจนะ สุข อยู่ที่ความคิดอยู่ที่ความเชื่อ อ่าไม่มีใครลิขิตความทุกข์ความสุขให้คุณได้ คุณเท่านั้นแหละคือผู้ลิขิตนะคะสำหรับคลิปนี้โค้ชนัทก็ขอขอบคุณขอบคุณนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เช่นเคยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ